พบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกนะครับ วันนี้ลุงมนมีโอกาสได้ผ่านมาเห็น พระธุดงค์นะครับ พระธุดงค์ท่านนะครับทำกิจวัตรของสงฆ์นะครับ พระอาจารย์ครับมาจะใส่น้อนี่ครับ มาแต่ยโสเนาะครับ มาทั้งหมดจักรูปครับเนี่ย20เนาะครับนี่นะครับ เป็นกิจวัตรของ พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาของเรานะครับ ตั้งจิตให้มั่นนะครับ แล้วก็ออกเดินธุดงค์นะครับ ผม เป็นบุญตามากเลยนะครับ ที่ได้เจอ ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับอาจารย์ครับ พระอาจารย์ จะไปทางไหนครับต่อไปนี่ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวลุงมนจะแวะไป เข้าไปในบ้านนะครับ แล้วก็บอกให้ชาวบ้านออกมา ต้อนรับนะครับ มาใส่ หาอะไรมา ใส่บาตรกันนะครับเผื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเรานะครับผม นี่นะครับ เป็นภาพที่ อบอุ่นมากเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ